กรงรักซาตานตอนที่สิบ ไทก้าอยู่โรงพยาบาลไม่กี่วันเขาก็ออกรู้ว่ามีคนลักลอบเข้ามาฆ่าเขา แต่มันก็พลาดเพราะเขาย้ายห้อง แถมในวันนี้เขายังออกจากโรงพยาบาลแล้วด้วยโชคดีว่าสไปซ์ไม่ได้มาหาเขาและหมอกก็เช่นกัน เขาไม่ได้บังคับหมอกอย่างที่เคยพูดไป นายครับ คุณสไปซ์มาหาสไปซ์เหรอ ยังไม่ทันจะบอกลูกน้องสไปซ์ก็เดินเข้ามาหาเขาในห้อง ทำไมถึงออกจากโรงพยาบาลล่ะครับ ผมเนี่ยเกือบจะไปหาพี่ที่นั่นแล้วนะ พี่ไม่เป็นไรแล้ว พี่อยากกลับมาอยู่บ้าน มันดีกว่าอยู่โรงพยาบาลจริงไหม จริงสิครับ ผมอ่ะอยากมาดูแลพี่ทุกวันเลยนะสไปซ์กอดเขาเขาเองก็ลุกขึ้นนั่งสไปซ์กอดไม่ปล่อย น้องเป็นนายแบบสมัครเล่นเพิ่งจะได้รับงาน ส่วนหนึ่งของงานก็เป็นที่เขาเอง ที่คอย support และป้อนงานให้กับน้องโดยที่สไปซ์ไม่รู้เรื่องแต่สไปซ์ก็เป็นคนเก่ง ซึ่งเขาไม่ต้องผลักดันอะไรมากมาย พี่ครับ ขอบคุณนะที่พี่ให้กำลังใจผมทุกอย่างเลย แน่นอนสิสไปซ์เป็นคนสำคัญของพี่นี่ คืนนี้ว่างหรือเปล่าเราไปเที่ยวผับกันนะ ว่างสิครับสไปซ์ถ่ายแบบเสร็จก็มาหาพี่เลย ถ้างั้นตกลงนะคืนนี้ไปเที่ยวกับพี่ แต่สไปซ์มีถ่ายแบบตอนเช้านะครับ พี่ก็ว่าเราคงไปกันไม่นานหรอกเพราะพี่ก็ยังเจ็บอยู่ นั่นสิครับ ไปก็ไปสิครับ ไทก้าเลือกจะมาผับ ที่หมอกทำงานอยู่ เขาจองโต๊ะไว้ล่วงหน้าเพื่อจะให้เห็นหมอกถนัดถนัด ถึงรู้ว่าบางทีการไปครั้งนี้อาจจะไม่ได้คุยกับหมอกเลยสักคำก็ตาม พี่มาที่นี่เพราะว่าใครหรือเปล่าเนี่ยถึงได้เลือกผับนี้ครับ เปล่าซะหน่อยพี่แค่อยากมากับสไปเองคิดมากทำไมเนี่ย ยิ้มหน่อยสิเดี๋ยวไม่น่ารักหรอก ก็สไปห่วงนี่ครับ พี่ไม่ได้มาเพราะเด็กคนนั้นใช่ไหมสไปชี้ไปที่หมอก ไม่เอาน่าสไปสไปก็รู้ว่าพี่เป็นคนยังไงสไปก็รู้ว่าพี่ไม่ได้มีสไปคนเดียว แต่สไปเห็นว่า พี่พี่มองเด็กคนนั้นแตกต่างจากคนอื่นนี่ครับ แล้วสไปเคยเห็นพี่อะอยู่กับหมอกหรือไง ก็แค่วันนั้นไปที่บ้านแค่ครั้งเดียวเอง อย่าคิดมากเลยนะยังไม่มีอะไรซะหน่อย ตอนนี้ยังไม่มีอีกหน่อยคงมีใช่ไหมครับสไป ไทก้าทำเสียงแข็งอย่างนี้ รู้เลยว่าเขากำลังโกรธ และจะอาจจะโกรธมากเรื่อยๆดีไม่ดีเขาอาจจะถูกเขี่ยทิ้ง ผมขอโทษครับ ไทก้าไม่ได้พูดอะไรต่อแต่สายตาเขามองไปที่หมอก ซึ่งสไปเองก็รู้สึกหึงหวงแต่ก็แสดงออกไม่ได้ เขาไม่ได้เป็นแม้แต่แฟนแสดงออกมากๆไทก้าอาจจะเบื่อหาว่าเขางี่เง่า ซึ่งเขาไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น ไอ้หมอก นั่นคุณไทก้าหรือเปล่าอ่ะ เออ เขามองแกว่า เฮ้ยแกอย่าไปสนใจเลยนะ เขาจะมามองอะไรฉันเขามากับเด็กของเขาโนด เฮ้ยจริงเหรอวะ แต่คนนั้นก็น่ารักนี่วะ เอ้ยน่ารักจริงๆด้วย อย่างนี้เราสองคนก็หมดหวังแล้วสิวะไอ้บวย นี่ แกยังเจ้าอยู่ไอ้ตั้มตอนนั้นแกยังบอกไม่เอาเลย ก็โหดจะขนาดนั้นใครจะไหววะไม่ไหวหรอก หมอกแกว่าไงไม่ว่าไงหรอก ฉันเอาเครื่องดื่มไปเสิร์ฟดีกว่า หมอกเดินหนีแล้วก็เอาเครื่องดื่มไปส่งโต๊ะที่เขาไปส่ง กลับเป็นโต๊ะของเดมอน มาเฟียหนุ่มที่ร้ายร้ายมากๆ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะอารมณ์ไม่ดีมาจากไหนไม่รู้ มองดูลูกน้องแต่ละคนเหมือนถูกซ้อมมาคงไม่ใช่ฝีมือเขาหรอกนะ หลังก็เตือนเขาแล้วว่าเดมอนเป็นมาเฟียที่โหดมากๆและไม่สนหน้าอินหน้าพรหมที่ไหนด้วย เครื่องดื่มครับ นั่งกับฉันหน่อย เอ่อครับ คุณเดมอน เป็นอะไรหรือเปล่าครับมีเรื่องไม่สบายใจเหรอ ก็นิดหน่อย แค่ฉันอยากให้คนตายแต่มันกลับไม่ตาย ฮะ ตกใจละสิ ฉันไม่น่าพูดเรื่องนี้กับหมอกเลยนะ ฉันขอโทษ ดื่มกับฉันหน่อยได้ไหม เดี๋ยวฉันจะบอกหลังเอง เจ้าของผับ เออครับแต่ผมคงดื่มได้ไม่มาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะสั่งเครื่องดื่มให้ใหม่ เดมอนสั่งเครื่องดื่มให้กับหมอกใหม่ซึ่งมันเป็นรสอ่อนๆ ซึ่งน้องน่าจะดื่มได้นาน และอยู่ได้เป็นเพื่อนเขายาวๆ บ๊วยเป็นคนนำมาเสิร์ฟก่อนจะยิบตาให้กับเพื่อน เหมือนเป็นการแซวซึ่งหมอกเองก็แยกเขี้ยวใส่ ทำอะไรเหรอ คือเพื่อนผมมันล้อเลียนนะครับที่ผม มานั่งดื่มกับคุณ มันคงเห็นว่า คุณจะจีบผมมั้งครับ ก็มันก็จริงนี่ คุณจะมาล้อเล่นดีกว่า ทำไมล่ะ ผมเป็นแค่คนธรรมดาเอง คนธรรมดาแล้วคบกับมาเฟียไม่ได้เหรอ หรือว่าเรารังเกียจ เออคือไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้วก็ไม่ติดเรื่องอะไรเลยเพียงแต่ผม ยังไม่คิดที่จะ มีความรักกับใครนะครับ ผมเพิ่งเลิกกับแฟนแล้วผมก็ยัง ลืมเขาไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรฉันก็จะรอ คุณล้อเล่นอีกแล้ว ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะฉันพูดจริงๆ หมอกก็เหมือนกัน ใครกันนะกล้าทำให้หมอกผิดหวัง กล้าทิ้งหมอก ให้ฉันจัดการให้เอาไหม เออไม่ต้องหรอกครับ ผมเลิกกับเขาแล้ว ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับเขาดีกว่า หมอนั่นมันโง่สิ้นดี หมอกว่าไหม หมอกถึงก็ไปไม่เป็นนี่ไดมอนด์กำลังจะจีบเขาจริงๆเหรอเนี่ย โอ้พระเจ้า ขอให้เขาแค่ล้อเล่นเถอะอย่าหวังจะทำอย่างนั้นจริงๆเลยแค่ไทก้าคนเดียวก็จะแย่อยู่แล้ว ฉันคงต้องกลับแล้วอ่ะ อยู่ดึกไม่ได้ เสียดายจัง ติดงาน ครับ ไว้วันหลังฉันจะมากินด้วยใหม่นะหวังว่าหมอกคงจะเต็มใจ นั่งดื่มเป็นเพื่อนฉันอีก ครับผมยินดีครับคุณเดมอน นี่ทิปนะ เดมอนให้ทิปหนักมากก่อนที่จะไป ไทก้าเองดื่มเครื่องดื่มพวดพวด เพื่อดับอารมณ์ร้อนๆของตนเอง เขายอมรับว่าห่วงน้องมากตั้งแต่น้องไปนั่งกับเดมอน ทำไมต้องไปนั่งกับหมอนั่นด้วย หมอนั่นแหละตัวดีเป็นคนส่งคนมาทำร้ายเขาแล้วเขาก็มั่นใจว่าต้องเป็นมัน ตอนนี้ยังจะมาแย่งของของเขาอีกเพราะเขาเนี่ยเห็นหมอกก่อนแล้วต้องได้หมอกมาครอบครอง ดื่มน้อยๆหน่อยสิครับดื่มเยอะไปแล้วพี่ครับ เออพี่ขอโทษนะสไปซ์ พี่ไม่ดื่มก็ได้ ถ้างั้นเรากลับกันเถอะ ที่ไดมอนด์กลับ ไม่ไปหาเรื่องหมอกก็เพราะว่ากลัวจะคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เผลอทำร้ายหมอกไป ทางด้านหมอกก็เดินยิ้มมาหาเพื่อนๆได้ทิปหนักมาก พอรู้ว่าไทก้ากลับไปแล้ว เขาก็รู้สึกแปลกๆ แกเป็นอะไรเสียดายที่ไทก้าไม่เรียกแกไปพบเหรอ เสียดายบ้าอะไรเราไอ้บวยไม่ได้เสียดายฉันหน่อย แค่คุณเดมอนคนเดียวก็ได้ทิปหนักแล้วเห็นไหมเนี่ย เออแล้วฉันก็แปลกใจจริงๆนะ ว่าทำไมพี่อิดถึงให้แกมาทำงานที่ผับ ไม่รู้สิ ฉันก็ไม่ได้ถามหรอกบางทีพี่อิด อาจจะอยากให้ฉันเจออะไรใหม่ๆที่ฉันไม่เคยเจอก็ได้ ได้ประสบการณ์ที่มากกว่าอยู่กับเนท แกยังลืมพี่เขาไม่ได้ใช่ไหมแต่พี่เขาอ่ะก็มาที่นี่ทุกคืนนะ จริงเหรอ ก็ใช่น่ะสินี่แกไม่รู้เหรอหมอก โอ้ แต่ยังโชคดีนะที่เขาไม่มายุ่งกับฉัน หรือว่าหรือว่าอะไรวะหมอก หรือว่าเรื่องวันนั้นเออว่าจะถามอยู่วันนั้นคุณไทก้าพาแกขึ้นรถไป พาแกไปส่งบ้านหรือว่าไปที่ไหนป้าก็ไปส่งที่บ้านไง วันนั้นฉันไม่ได้บอกพวกแกเหรอเออ เออบอกแล้วพวกแกแหละไม่ทันฟังกันเอง หมอกกบเกลื่อนแต่ตอนนี้ระแวงมากบางทีเนทอาจจะซุ่มดูเขาอยู่ที่ไหนสักแห่ง ทำไมพี่เนทถึงไม่เลิกวุ่นวายกับเขาสักที จะถามว่าตอนที่เป็นแฟนรักกันมากไหม ตอบเลยว่า รักกันมากๆ แต่ตอนนี้เขาไม่เหลือความรักนั้นแล้ว พยายามคิดแต่เรื่องดีๆของเนทแต่มันก็ตัดใจ คิดไม่ได้สักทีมันน้อยมากเรื่องที่เขาทำให้ ทางด้านอิด ก็มารับน้องชาย พี่อิด จะมารับแก โอ้พี่ ไม่เห็นต้องตื่นเช้ามารับผมขนาดนี้เลยกลัวผมไม่กลับบ้านหรือไงครับ แน่นอน แล้วพี่มายังไงอะ พี่มาแท็กซี่ ก็จะนั่งรถแกกลับนี่ไงหรือว่าจะแวะไปส่งเพื่อนก่อน ไม่หรอกครับ พวกนั้น น่าจะยังไม่กลับ ผมแอบออกมาก่อนอ่ะ ก็ดี ทำไมถึงแอบออกมาก่อน หมอกเลยต้องบอกอิดว่าเนทมาที่นี่ทุกคืน ทำให้อิดเป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ เขาน่าจะมาเที่ยวของเขาแหละเขาก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับผมแล้ว แน่ใจ แน่ใจสิครับพี่ ส่วนทางด้านโทนไปว่าความให้กับลูกความแล้วก็ถูกดักทำร้ายอีก ดีนะที่ทัพไทยมาช่วยทัน ไม่รู้ว่าเขาแอบตามมาหรือว่าบังเอิญมาเจอ เป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณโทน ไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไรถ้างั้นก็ลุกขึ้นสิครับ ผมเห็นคุณนั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว โอ้ยก็ฉันโดนต่อยนี่ อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกไม่เป็นไร นี่คุณตำรวจ คุณก็เห็นว่าผมโดนต่อยที่ผมบอกว่าไม่เป็นไรอ่ะมันเป็นมารยาทนี่ครับ ถ้างั้นผมช่วย แทนที่ทัพไทยจะประคองกลับอุ้มโทนซะอย่างนั้น นี่คุณทำอะไรอ่ะ มันน่าเกลียด คุณจะมาอุ้มผู้ชายทำไมเนี่ย ไม่เห็นเป็นไรเลยคุณเดินเองไม่ได้แล้วมันก็ช้าผมจะพาคุณไปหาหมอ คุณเนี่ยอย่าเล่นตัวไปหน่อยเลย ลืมไปหรือเปล่าว่าคุณไม่ใช่ผู้หญิงคนที่ลำบากคือผมที่อุ้มคุณ เออครับ ทัพไทยพาโทนไปหาหมอแล้วก็พากลับมาที่คอนโด แล้วขออยู่คุ้มกันเขาที่นี่ดูท่างานนี้มันคงจะเป็นเรื่องยากสำหรับโทนที่ต้องอยู่คนเดียวแล้ว อะไรนะนี่คุณจะอยู่คุ้มกันผมที่นี่เลยเหรอ มันเกินหน้าที่คุณหรือเปล่า เกินหน้าที่อยู่แล้วครับ แต่ไม่เป็นไรผมเต็มใจที่จะอยู่ดูแลคุณ เพราะผมเห็นแก่อิศรา อิศราหลานผมเนี่ยนะ ก็อิศราเคยช่วยผมไว้ ผมก็อยากตอบแทนโดยการช่วยอาของเขา คุณโทน หรือว่าคุณกลัวผม เออผมจะกลัวคุณทำไมเล่าคุณเป็นตำรวจแล้วช่วยผมด้วยอ่ะ นึกว่าคุณกลัวผมจะอีก อ๋อแล้วจะให้ผมนอนที่ไหน อืมเอาเป็นว่าผมนอนโซฟาก็ได้นะ ถ้านอนบนเตียงกับคุณ มันคงไม่ดี เพราะผมเนี่ย ชอบนอนกอด ฮะนอนกอดอะไรเหรอครับ นอนกอดหมอนข้างน่ะผมติด แล้วคุณจะมีหมอนข้างให้ผมกอดไหม เออมีครับ บ้าจริง ทำไมพูดแบบนี้ ที่แรกก็เห็นว่าดีๆคุยไปคุยมามันชักร้ายขึ้นเรื่อยๆแล้ว อุ้ย นี่เครื่องนอนของคุณ แล้วมีเสื้อผ้าให้ผมเปลี่ยนไหม เออเสื้อผ้า ในตู้นั่นน่ะคุณจะเลือกใส่ตัวไหนก็ได้ครับ ถ้างั้นผมคงต้องอาบน้ำในห้องนอนคุณห้องนี้นะครับ ก็ก็ตามสบายสิครับ นี่คุณ โทนถึงกับสะดุ้งอะไรอีก พอจะมีแปรงสีฟันให้ผมสักอันไหม เออครับอยู่ในห้องน้ำอ่ะคุณก็ดูแล้วกันมีที่ยังไม่ได้ใช้อยู่อ่ะ ขอบคุณมากครับ เออคุณ อะอะไรอีกแล้ว คือ คือผมเนี่ยหิวมากช่วยทำอาหารให้ผมด้วยนะ ครับ โทนเองเดินกระเพกกระเพกมาทำอาหาร ให้กับทัพไทย เขาออกมาก็ได้กลิ่นของอาหาร ที่ขอให้โทนทำอาหารให้ก็ลืมไปเลยว่าโทนยังเจ็บเท้าอยู่ เขาจึงเดินเข้าไปใกล้เพื่อช่วยโทนยกอาหารที่ทำเสร็จแล้ว แล้วก็อุ้มโทนมานั่งตอนนั้นเขาไม่ได้สังเกตเลยว่าโทนหน้าแดงแค่ไหน คุณ หืม อาหารอร่อยดี ฉันไม่ได้จะถามเรื่องนั้น ต่อไปคุณไม่ต้องอุ้มผมแล้วนะ ผมรู้สึกแปลกๆผู้ชายตัวโตๆสองคนต้องมาอุ้มกันเนี่ย คุณจะคิดมากทำไมก็คุณบาดเจ็บ มันเป็นการช่วยเหลือหรือว่าคุณคิดมากกว่านั้น เปล่าซะหน่อย ผมแค่เกรงใจคุณตำรวจก็เท่านั้นแหละ คืนนี้ผมจะอยู่เฝ้าคุณ ถ้าเช้าไม่เห็นผมก็ไม่ต้องตกใจเพราะผมต้องรีบไปทำงาน ผมชอบไปทำงานเช้าๆน่ะ อ๋อครับ ผมรู้ แล้ว คุณอยู่คนเดียวได้นะ ถ้าผมไม่ได้อยู่ด้วยอ่ะ ได้สิ แล้วเรื่องคดีความเป็นยังไง ก็โอเค ผมว่าผมน่าจะชนะ นั่นสิ เพราะอย่างนี้แหละมันถึงได้ดักทำร้ายคุณ คุณโทน ครับ ผมไม่เคยเจอทนายคนไหนเนี่ยเก่งเท่าคุณมาก่อนเลยนะ แถมยังเป็นคนดีอีก และที่สำคัญ คุณนี่หน้าตาดีด้วยนะ ขอบคุณครับที่ชม คุณไม่ต้องมายอผมขนาดนี้ก็ได้ ผมพูดจริงนะผมพูดไม่ได้หวังอะไรซะหน่อย ครับ ทัพไทยอมยิ้มเขาช่วยเก็บถ้วยจาน ก่อนที่จะพาโทนเข้าไปในห้อง รู้สึกว่ายิ่งเข้าใกล้โทน ทำไมตัวของโทนถึงได้หอมนัก อะไรกันคุณ เปล่าผมแค่อยากรู้ว่าคุณใช้แชมพูอะไรทำไมหอมจัง ก็ก็ในห้องน้ำนั่นไง นั่นสิสงสัยผมต้องใช้บ้าง หอมหอม ฝันดีนะครับผมขอตัวไปนอนก่อน บ้าจริงว่าบอกฝันดีทำไมเนี่ย ทัพไทยล้มตัวลงนอน เขาเพิ่งรู้สึกว่า ตัวของโทนและเขาเนี่ยพอๆกัน เขาใส่เสื้อผ้าของโทนได้พอดี โทนอาจจะผอมกว่าเขานิดหน่อย อาจเป็นเพราะว่า เขาออกกำลังกายเลยทำให้ตัวหนากว่าโทนก็ได้ ทำไมเขาถึงหยุดคิดเรื่องของโทนไม่ได้เลย ไม่สิ เขาควรนอนดีกว่า ก่อนที่มันจะดึกไปมากกว่านี้